หากเกิดอาการเจ็บคอเพราะอากาศเปลี่ยนแปลง Strepsil วิตามินซีร้อยยาอมฆ่าเชื้อโรคในปากและลำคอเพื่อบรรเทาอาการเจ็บคอ ใหม่รสชาติดียิ่งขึ้น
รู้แล้วว่าน้ำแข็งหายไปไหนหมด
ก็เป็นอยากเย็นแบบทันใจนี่ครับ
นี่ต่างหากที่กันต้องการ ใหม่สบู่ Protex Icy Cool ด้วยสูตรเฉพาะที่ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย พร้อมพลังความเย็นของเมนทอน ด้วย Protex Icy Cool การปกป้องผิวจึงมาพร้อมความเย็นสุดขั้ว
แม่ครับจะมีอะไรมาฝาก
โอ้เยี่ยมเลย ใหม่สบู่ Protex Icy Cool
จะซักออกยังไงเนี่ย
หมดห่วงค่ะ ด้วย Vanish Power ทู Multi หนึ่งเดียว ทั้งคราบ เนื้อผ้า หรือสีของผ้าที่แตกต่าง เพียงหนึ่งช้อนร่วมกับผงซักฟอก ดูพลังในการขจัดคราบนะคะ ช่วยขจัดคราบที่ซักออกยาก เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้าแบบไหนก็ได้ผล ใช้ได้ทั้งซักมือและซักเครื่อง Vanish Power โอ ทู Multi พลังชมพู ลืมไปเลยว่าเคยมีคราบ
ถ้าไม่อยากให้ใครจับได้ว่าผมแห้ง ลองซันซิลสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย ที่ผู้หญิงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าผมนุ่มลื่นขึ้นหลังสระ ซันซิลแชมพูคู่ครีมบำรุงสูตรผมนุ่มลื่นเรียบสวย
คอลเกตสามร้อยหกสิบองศาครับ ทำไมมีที่ทำความสะอาดลิ้นและกระพุ้งแก้ม
เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของแบคทีเรียในช่องปากไม่ได้อยู่แค่ที่ฟัน ฉันเลยช่วยทำความสะอาดฟันเหงือกกระพุ้งแก้มแล้วก็ลิ้นไง
ว้าว
คอลเกตสามร้อยหกสิบองศาสะอาดมากขึ้นทั่วทั้งปากคอลเกตแปรงสีฟันที่ทันตแพทย์แนะนำ
ครีม เก้าสิบเอ็ด อี คืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวทำให้รอยแตกลายแลดูจางลงครีม เก้าสิบเอ็ด อี
ยาเพียแคมใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ทำไมถึงไม่มีเชียร์ลีดเดอร์ชาย ก็เพราะผู้ชายส่วนใหญ่มีเหงื่อมากกว่าผู้หญิง เรโซนาเมนปกป้องลดเหงื่อได้สองเท่า จึงเหมาะกับผู้ชายใหม่เรโซนาเมนไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เอ๊ะนั่นเส้นผมนี่
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่สิ
ไม่ใช่หรอก
ใช่
มั่นใจหมดปัญหาผมขาดร่วงคลินิกเคลียร์ Hair Fall Defense ช่วยขจัดรังแคลดการขาดร่วงของเส้นผมได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ใน ห้า สัปดาห์
ไม่ใช่จริงๆด้วย
คลินิกเคลียร์ Hair Fall Defense
วิง
ยนศีรษะ มึนงง คล้ายจะเป็นลม เพราะเสื้อเหม็นอับ เอานี่ไปซักเลยแอคแท็กสุดสดชื่นไร้กลิ่นอับโฉมใหม่มีพลังขจัดคราบปราบกลิ่นอับได้เต็มๆสะอาดสดชื่น ไร้กลิ่นอับ
สนับสนุนโดย กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี Home Theater พระเอกตัวจริง ชุดผ้าปูทิวลิปสวยนุ่มอุ่นกายหลับสบายสไตล์ทิวลิป
ผู้ชายน่ะไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงต้องการอะไร
ฉันชอบซบไหล่เขา
ฉันชอบลูบไล้ผมของเขา ความใกล้ชิดนั่นแหละที่เราต้องการ
คุณรออะไรล่ะคุณมีรังแคผมร่วงหรือว่าผมมันก็กล้าหน่อยที่จะเข้าใกล้
คลินิก Clear for Men เพื่อหนังศีรษะของผู้ชายโดยเฉพาะหมดห่วงเรื่องรังแค
ลองใช้สิเนี่ยยังว่างนะ
คลินิก Clear for Men ความมั่นใจที่มัดใจผู้หญิง
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า กว่าจะเป็นผงซักฟอกโปรถุงนี้ เราวิจัย ค้นคว้า ทดสอบ ครั้งแล้วครั้งเล่า เราให้ความใส่ใจในทุกขั้นตอนการผลิต และเลือกใช้เทคโนโลยีในการผลิตที่ทันสมัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้ผงซักฟอกโปรถึงพร้อมทุกคุณภาพก่อนถึงมือคุณ ลองดูสิครับ
อืมขาวสดใส หอมสดชื่น
ครับ เชื่อมั่นในคุณภาพเลือกใช้โปรสิครับ
ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็มียุง แต่ที่นี่ไม่มียุง เพราะใช้ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้า ทุกครอบครัวทั่วไทยปลอดภัยจากยุงร้าย ด้วยยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ร้อนนี้โมนิก้าอยากสนุกแบบไหนลอร่าก็มั่นใจค่ะเพราะเรื่องสกปรกกับเชื้อโรคลอร่าไว้ใจเดตตอลค่ะ
เดตตอลคูลสูตรเย็นสดชื่น ช่วยขจัดแบคทีเรียได้ คุณจึงสะอาดอย่างมีอนามัย ราคาพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ช่างร้อนเหลือ ช่างเย็นเหลือ
สี Four Seasons Sunblock ทั้งช่วยสะท้อนและมีฉนวนกันร้อนค่ะ
ใหม่สี Four Seasons Sunblock สีกันร้อน
ช่วยลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมยังเห็นได้ชัดในหนึ่งสัปดาห์ ด้วยซันซิลชุดลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมครบ สาม ขั้นตอน บำรุงและเคลือบให้เส้นผมแข็งแรง ใหม่ซันซิลชุดลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม
คณะกรรมการการเคหะแห่งชาติมีมติแฟลตดินแดง ยี่สิบ อาคารไม่สมควรอยู่อาศัย แต่จะต้องทุบหรือไม่ให้รอผลการตรวจสอบจากวิศวกรรมสถาน และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ที่จะส่งความเห็นให้ภายในหนึ่งสัปดาห์ ติดตามรายละเอียดในข่าวค่ำ ทีไอทีวี สิบเก้านาฬิกาครับ
แสงแดดและมลภาวะรุกรานผิวทุกวัน ทำร้ายผิวให้หมองคล้ำ และเกิดจุดด่างดำ ต้องสู้กันหน่อยค่ะ
ใหม่ ยู วี Perfect เอส พี เอฟ ห้าสิบ จาก L'Oreal Paris
แตกต่างด้วยความบางเบา แต่ปกป้องผิวเต็มที่
เสมือนเกราะป้องกันผิวจากแสงแดด ช่วยลดปัญหาผิวหมองคล้ำและจุดด่างดำ พร้อมปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายจากมลภาวะ
ผิวดูกระจ่างใสอ่อนเยาว์ขึ้นจนรู้สึกได้
ใหม่ ยู วี Perfect เอส พี เอฟ ห้าสิบ จาก L'Oreal Paris
คุณค่าที่คุณคู่ควร พลอยไม่ยอมให้ความหมองคล้ำมาบดบังความสว่างใสของผิวหรอกค่ะ
ใหม่ White Perfect Day Cream ที่ประสานสามประสิทธิภาพในหนึ่งเดียว ขั้นแรกปฏิบัติการเข้มข้นเพื่อต่อสู้กับจุดด่างดำ ขั้นที่สองให้ความชุ่มชื้นยาวนาน ขั้นที่สามสร้างเกราะปกป้องผิวจากความหมองคล้ำ
ผิวดูสว่างใส ชุ่มชื้น นุ่มนวล
White Perfect Day Cream เอส พี เอฟ สิบห้า จาก L'Oreal Paris
เปิดไฟให้ผิวสิคะ คุณค่าที่คุณคู่ควร
แหม มีความสุขจังนะ สวยๆอย่างนี้นายหมดสิทธิ์
ทำไมมองอะไรหน้าอย่างนายใครจะชอบเฮ้ยฟังเลยฟังเชื่อดิผู้หญิงก็ไม่ใจหรอกอยู่กับเราเงี้ยมันกว่าเยอะ มองเงี้ยหาว่าเราโกหกอ่ะงั้นเลือกมาเลยดีกว่าเราหรือหญิง สวยละ เฮ้ยบ้าอย่าทำอย่างนั้น
อย่าปล่อยให้สิวรั้งชีวิตคุณไว้ จัดการกับสิวแบบวัยรุ่นด้วย Tros Foam มี Natural Anti-Acne System ช่วยลดความมันส่วนเกิน ให้หน้าใส ไร้สิว
พ่อเราจะย้ายบ้านแล้ว โชคดีนะจอร์จ
โอ้โห เสื้อดูขาวเหมือนใหม่ไม่เปลี่ยนเลย
ก็แม่เขาใช้เปาไว้ใหม่ สูตรขาวอัจฉริยะ ยิ่งซักมากครั้ง ยิ่งขาวมากขึ้น เปาไว้ใหม่
นี่ยาสีฟันสูตรเกลือของคุณเหรอคะ
ครับ
มีสมุนไพรและฟลูออไรด์หรือเปล่าคะ
ไม่มี
แน่ใจเหรอคะว่ายาสีฟันของคุณครบสูตร เปลี่ยนมาใช้คอลเกตเกลือสมุนไพรเถอะค่ะ
คอลเกตเกลือสมุนไพรครบสูตรมีเกลือสมุนไพรและฟลูออไรด์ เพื่อเหงือกและฟันแข็งแรง
ครบสูตรดีกว่า
ไปที่กันต่อ
เลือกคอลเกตเกลือสมุนไพร คอลเกตผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำ